คนนี้แน่นะ ไอที ไอที เนี่ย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 เสียงทีนี้เสียงไม่หายไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยอาจารย์เมื่อไหร่จะสอนผมเนี่ยอาจารย์บอม
เออ
ฮะ
ดิม เดี๋ยวอาจารย์ขอคัมภีร์หน่อย
ฮะ คัมภีร์เหรออ๋อเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ
เออเดี๋ยวอาจารย์ขอคัมภีร์หน่อย
นี่ครับอาจารย์อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เอ้าอาจารย์สกาย อะ
มันหมายความว่ายังไงวะบอม
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อะไรอะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็เก่งแล้วไงอาจารย์บอมก็สอนผมเนี่ย เออผมก็จะได้ไปเรียนนี้แล้วเนี่ย อะไรอะอาจารย์
ไอ้โง่เอ้ย ดีม
อะไรอะ
มันหลอกเอง
ฮะหลอก
บอมมันหลอกเอง
หลอกอะไรอะ
<laughs>
เอ้า
งั้นก็ตายให้หมดดีแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอาจารย์อาจารย์ อาจารย์สกาย
ไอ้ดีม
อะอะ
หนีไป
ก็หนีอะไรอะ ไปก็ได้
เร็ว
เฮ้ย โอ้ยเหี้ยโคตรโรคจิตเลยสัส
นับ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 
อืม อ่ะสามสองหนึ่ง
อะไรกันจะไปฆ่ามัน
แกนั่นแหละมาสู้กับฉัน
เหี้ยอะไรวะเอาเอา
อ่ะ
เอา
ไม่ออกแต่ตด
เอา
ออกแต่ตดไอ้เหี้ย
เอา
อะไรกันฉันจะไปฆ่ามัน
แกนั่นแหละมาสู้กับฉันมา
<chuckles>
อะไรครับ นั่งแยก ดีม
เออได้อยู่ perfect อยู่ ที่นี่น่าจะโล่งโอเคเก็บคัมภีร์ก่อนดีกว่า อาจารย์สกาย ทางไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเฮียมึงลงลงมาโคตรเฮียเลยสัตว์หมดหมดกันคำว่านินจาเฮียก็เดินมาเฮ้ยไอ้เฮียเอ้ย
วันนี้แหละ
ใครเปิดบทสวดพระปิดก่อนไอ้ชิบอมไอ้เฮีย
<laughs> อ่ะอ่ะอ่ะ
มา
ไอ้เหี้ยโทษ
สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยมาไกลแล้วเนี่ยโอเค โอ้ยที่น่าจะลงเก็บคัมภีร์ก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปช่วยอาจารย์สกายต่อแต่ไปช่วยยังไงวะเนี่ยหลงด้วยเอาไงวะเนี่ยเฮ้ยอาจารย์บอม อย่าบอกนะอาจารย์ฆ่าอาจารย์สกายไปแล้วอะอาจารย์อย่าเข้ามานะ อาจารย์
วันนี้แหละแกตายแน่ปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง
อาจารย์อย่า
เฮ้ย
งงสิงงสิ
นี่มันแรงแยกนี่วะ
งงสิ งงสิอาจารย์อยู่ไหนวะ สุคัดก่อนเฮียกูหลง
ไหนวะ ไอเด็กบ้านี่ ไม่คิดว่ามันแยกร่างได้มากกว่าคนในโรงเรียน มันเก่งเกินไปแล้วเนี่ยไอเนี่ย
อะไรของโยมไอเนี่ยไหนโยมอ่ะ
ไอเนี่ย ไอไอ้นั่นอ่ะไอ้ดีมเนี่ยเออ
อ่าอ่าอ่าลามปามมาอีเลนเด็กนรก
ไม่ไม่ไม่ ดีมไอ้นี่พี่พี่ขอโทษครับพี่ดีมไอ้นี่ไงดีมในเรื่องไงเออ
อ๋อ เอออาจารย์อาจารย์ครับเอาคัมภีร์คืนครับผม
ฮะ
นี่ครับอาจารย์สกาย นี่
โอ้
นี่ครับ
เฮ้ยโอเค ดีม
อะไรครับครับ
เมื่อกี้นี่นายเก่งมากเลย
ฮะ ยังไงอาจารย์
ก็ที่นายไม่หนีแต่นายพยายามที่จะช่วยฉันไง
โอ้ยอาจารย์ผมไม่เก่งหรอกถ้าผมเก่งนี่ผมได้เป็นเจนินไปแล้วโอ้
เออเอางั้นเอานี่ไป
เฮ้ย อะอาจารย์ จริงเหรอ
ใช่ดีมนายผ่านแล้ว เก่งมาก
ว้าวสุดหล่อ
ร้อง ร้องไห้ทำไม
โอ้ยเกมหลุด
ดีม
กูเผลอไปกด stop
เอา
เฮ้ยกำลังซึ้งเลย
เอา
พี่มึงอยู่ไหนเนี่ย
สามสองหนึ่ง อาจารย์
ดีมร้องทำไมไม่ต้องร้องเดี๋ยวอาจารย์พาไปกินราเมง
เย้อาจารย์เลี้ยงไปวู้
เอ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้บอกว่าจะเลี้ยงเลย ดีม
แล้วก็ฉากร้านราเมงอันนี้เดินมาตามน้ำอะไรจะตีกูทำไมล่ะอาจารย์เดี่ยวกูไม่กูได้เป็นกินเลยนะ โอ้ยถึงสักที
เอ้ยสั่งเลยสั่งเลยสั่งเลย
อาจารย์ร้านอยู่นี่เดี๋ยวใจเย็นมานี่ก่อนอาจารย์ใจเย็นร้านอยู่นี่ร้านอยู่นี่แหมพอเลี้ยงทีนี่หนีเลยนะ
สั่งดิ
เอาเฮ้ยมีคนมาสวัสดีครับ
เอ้า
เอาเอาได้เจ็ดนินแล้วเหรอ
เอ้า
เออผ่านแล้วเหรอ
ได้เป็นแล้ว
ยินดีด้วยยินดีด้วย
แน่นอนโอ้
ว้าว
เฮ้ยนายเท่เลยมามา welcome to ราเมงแก๊งมานั่งนั่งนั่งเลยนั่ง
เลี้ยงเปล่าเลี้ยงเปล่าเลี้ยงเปล่าเพื่อนเลี้ยงเปล่านายจะเลี้ยงเปล่า
ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวอาจารย์สกายเลี้ยงไง
เฮ้ยจริงอ่ะอาจารย์อาจารย์เลี้ยงอีกแล้ว เอาเอามาขอสองชามครับอาจารย์
ได้ได้
ขอสองชาม
เอาด้วยเอาด้วย
เดี๋ยวเอาไปนั่ง
ผมผมมาชามเดียวครับเอาแต่พิเศษนะ
ขอได้ครับขอได้ครับ
คุณละ
สกาย อ้าวดรีมเดี๋ยวนะ
ฮะ
นายได้เอาที่คาดหัวมาจากไหนอ่ะ
เอาก็ฉันผ่านแล้วไงอาจารย์สกายเป็นคนให้เลยนะ
อ๋อ งั้นเจอพรุ่งนี้นะ
เอาเดี๋ยวแล้วมาทำอะไรอ่ะ
ก็เดินผ่านพอดีอ่ะ
อ๋อเออให้นี่ให้ให้ไปส่งไหมไปไปไปเดี๋ยวไปเอา นั่นแหละจบเลยแค่นั้นแหละ
วาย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 วา
ลิ้นเปิดลิ้นเปิดลิ้นเปิดเปิดลิ้นอะลิ้นพูดดรีม
ดรีม
ดรีม
กูนึกว่ากูนึกว่าขายรถซุปเปอร์ครับไอ้เหี้ยดรีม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 
อาจารย์สกายมองงั้นไปนะ เท่ๆไปอาจารย์ดีมากโอ้โหหล่อหล่อโพดเลย
แดแดแด
แต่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 
เออเออเออ แดแดแด แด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 
แดแด
เออเออแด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 
เสียง เสียง
เป็ดร้องไอ้เหี้ยควัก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 อยู่เลย ตายแล้วอันนี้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 น้ำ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 ลายคอไอ้เหี้ยอังไอ้เหี้ยโทษไอ้สัตว์ไอ้นรกไอ้เปรตไอ้ชาติมันเกิดไอ้ควย
เอาไม่นะพี่ได้
โอ้ยแรงอยู่เด้อ
ชอบบูลลี่
แขนนี่
ไอ้เหี้ยกูถ่าย footage อยู่ใครล่องหนแล้วแม่งกูเห็นที่คาดหัวไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ใช่ผมพอแล้วโอ้ไม่ดี
กูอยู่ข้างบนกับนัดไอ้ห
นี่สกาย
อะอะไรครับผม
เมื่อวานนายเก่งมากเลยนะ
เปล่าหรอกครับคนที่เก่งดีมนะฮะ
แสดงว่าเขาได้เป็นเกียรติดินแล้วล่ะสินะ
ครับผม
อย่างที่ฉันว่าเดี๋ยวฉันดูแลพวกเขาเอง
ครับฝากด้วยนะครับ
ตรงใสนอตรงใสไม่มึงมามุงนี้สิไอ้ควาย
ำนี่ไงก็เขาพูดแล้วไงมาเสือโอควง
มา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 
มามามา
อ๋อเดี๋ยวซื้อมันต้อง
โอ้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยสับปะรดหนึ่งกาวไอ้เหี้ย
ถอน
เอ้ยวิธีไม่เลือกจิต
อ๋อลืมถ่าย footage รอแป๊บนึง
รอเจอซื้อมันต้องถอนกูผิดเลย
ที มึงสับปะรดว่ะเหี้ยตั้งตั้งตั้งแต่ในซีรีส์กูแล้วเหี้ยโคตรสับปะรดเลยเหี้ย
รอเจอซื้อมันต้องถอนกูผิดเลย
เออกู ดูอยู่อ่ะไอ้เหี้ยแม่งคุยกับอะไรรหัสเหี้ยนั่นน่ะ
เออโคตรสับปะรดเลยเหี้ยทำตัว
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วพอกูเล่นบอกว่าเออทีดี
แม่งก็เดินหนี
มากกูชอบ
ไอ้เหี้ย
ที่ดีมันได้เป็นเกียรติของเราเลยพวกเราดูดิ
เฮ้ยจริงเหรอ
แน่นอน
เฮ้ยเอาเรื่อง
แน่นอนก็ผ่านแล้วอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเราเข้าดูเราเป็นแก๊งเพื่อนเฮ้ยโคตรเท่
ต้อง วินต้องเลี้ยงแล้ววินต้องเลี้ยงแล้วแหละเพื่อนต้องเลี้ยงแล้วแหละ
ไม่เลี้ยง
จัดเลยจัดเลย
เย็นนี้ป่ะ
การเลี้ยงนั่นนั่นนั่น
เอาเอา
เงียบๆหน่อยเงียบๆหน่อย
ครูมาครูมา
ไปนั่งไปนั่งไปไปไป
วิ่งวิ่ง
สไลด์โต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 
ตีกูตีหมด
โอ้โหนักเรียนหายไปเยอะเหมือนกันนะเอาล่ะงั้นยินดีกับทุกคนด้วยนะที่สอบผ่าน อาจารย์ อาจารย์มีเรื่องที่จะบอกว่า พวกเราจะไปต้องฝึกแยกกลุ่มกันเพราะว่า
แยกเป็นกลุ่มเหรอ
ใช่แล้ว
เอาอย่างนี้ผมก็ไม่สามารถเจอกับพวกนี้สิต้องเจอกับไอ้หน้าจืดอีกแล้วเหรอโธ่
อยู่เงียบๆเถอะนะลงไปนั่งไป
ก็ได้
นะนานๆไปเดี๋ยวก็ชินกันเอง
เออ
เพราะว่ายังไงอาจารย์คนเดียวไม่น่าสอนพวกเราไหวนะ
อืม
อ่าอืมส่วนเรื่องสถานที่นะให้ไปหาอาจารย์ของแต่ละกลุ่มซึ่งสถานที่นี่มันมาที่ใบใบใบที่อาจารย์ถืออยู่นี่
ว้าวอาจารย์มีใบเหรอ
ส่งตัวแทนกลุ่มออกมา
นี่ฉันเอง
โทษเราไปเอาเอง
อาจารย์ขอใบหน่อย
ได้ได้
ขอใบขอใบไปทุกคนเราจะไปบินใบกัน
โอ้ย
ไปไปไปอาจารย์นี่ไปได้เลยป่ะ
ไปได้เลย
อันนี้มันเขียนว่าอ่าอะไรอะสะพานไปไปกันซากุระไป
เอ้ากูเก็บตั้งนานไม่ได้
เฮ้ยไว้เจอกันเพื่อนๆราเมงแก๊ง
ดี
ไว้เจอกัน
เพื่อนแก๊งไม่เกี่ยวไม่
คิดถึงเพื่อน
เออไว้เจอกัน
เดินทางเดียวกันอยู่
โอ้กูไม่ตายเพื่อนไว้เจอกันไว้เจอกันไปตามมาเร็วซากุระทิ้งไอ้หน้าจืดไว้นั่นแหละไปนี่ไอ้หน้าจืดใช่ทางนี้แน่นะ
เออ
อืม
ว่ะ
น่าน่าจะใช่แหละนะซากุระแต่มันผ่านบ้านฉันด้วยอะสิอืมคนนี้แน่นะไอทีไอทีไอที
น้ำยาหมดตอนไหนวะ
เอาตรงๆว่าเห็นทีแดงๆโคตรไกล
กำลังจะขับ
กูจะได้ถ่ายเสร็จไหมเนี่ย
กำลังจะหลับแล้ว
อี
นี่น่าจืดจะทางนี้แน่นะ
เออนะ
อืม
หรือเปล่าอ่ะใช่ปะ
น่าจะใช่แต่มันผ่านบ้านฉันด้วยสิเขามานัดอะไรตรงนี้วะเนี่ยง่วงก็ง่วงโอ้ยอาจารย์
อาจารย์ครับ
โอ้สวัสดี
คนนี้
เอออาจารย์คนนี้
คุณหน้าคุณตากันดีสินะ
เอ่อ
ใช่ฉันเป็นคนห้ามพวกนายตีกันไงล่ะ
เอ่อ
ตั้งมันเถอะพวกนายคงคือดีมบอยแล้วก็สกุระใช่ไหม
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
เอออาจารย์คะ
ฮะ
หืมมีธุระอะไรเหรอ
พยาบาลไปทางไหนอ่ะ
เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายนะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เจอกันนะฮินาตะบ๊ายบาย
เจอกันดีม
โอเคบ๊ายบาย
เอาละฉันจะถามแค่คำถามเดียวเราจะเริ่มสอบกันเลย
ฮะตอบได้เหรอ
ใช่แล้วเอาละคำถามนั่นก็คือเป้าหมายของการเป็นปินิจาของพวกนายเริ่มจากนายก่อนเลยดี
ผมเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ง่ายๆเลยอาจารย์ผมเนี่ยอยากเป็นหัวคังเงครับเป้าหมายสูงด้วยแน่นอน
เป้าหมายสูงเหมือนกันนะเนี่ยแล้วบอยล่ะ
ผมนั่นเหรอผมจะฆ่าไอ้หมอนั่น
อืมนี่นี่เองแล้วซากุระล่ะ
ฮะ
อยากให้บอกรักค่ะเอ้ยเสียงหายพี่ดีมขอโทษ
เอ้ยมึงพูดต่อไปเลยมา
อยากให้บอยบอกรักค่ะอาจารย์
โอ้เมสาวน้อยตายเถอะพรุ่งนี้ตีห้านะที่ป่าช้าใครมาสายจะไม่เป็นในใจตลอดไป
เอ๊ะ
ฮะนั่นแหละจบละ
โอเค
คือไม่รู้เหมือนกันคือยอมยอมเลย
เนี่ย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 เสียงทีนี้เสียงไม่หายตัดเอ้ย